โอ้ ละเนอ เออน้องพร
ตายแล้วเสียงมาแล้ว
ฟังผลงานเพลงจากทองหยอดน้องพร
รูปดังองค์อินยานฟ้ามาสู่ดินโส
ไอ้เทส ไอโอน้องพรมา ยังองค์อินมึงบ้าไง
ผมลืมครับ
ไอ้พวกคนดูไม่คุ้มไง
ขอโทษครับพี่
เพลงเดียวพอไงด้วย
ผมหาแฟนผมครับ
ฮะ
พี่พอจะเห็นแฟนผมไหม
อะไรนะ
แฟนผม
ไม่เห็น
วาสนาครับ
คนไหนอะ
วาสนา
โอ้ย
มาเลย
พี่วันนำมาช่วยวาสนาแล้วใช่ไหม
เจ้าอยู่นี่ได้ไง ใครเป็นคนทำเจ้ามา
องค์อัศนัยสิไหมคะจับตัวมา
ไม่ต้องห่วง แม้แต่หากว่าพี่ไม่ตาย พี่จะต้องต้องเจ้ากลับจังบ้านเราให้ได้
ใช่ พี่ต้องพาฉันกลับบ้านนะ
ออกศึกข้ารบข้ารบข้าร
โอ้ย
บ
มันเล่นเรื่องอะไรวะ
ผม
นี่เล่นเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
ผมจะลาแฟนผม
ออกศึกข้านึกแต่ลบ
ผมผมร้องผมต้องใส่ feeling ตลอดนะ ออกศึกข้ารบข้ารบ
โอ้ย มึงไม่นึกก่อนเรา
ออกนึกข้ารบ
โอ้ ย
พี่บุญธรรม
นี่ มันต้องออกศพข้าลบแต่อะไรวะ
เออ
มาตบก่อนเลยกู
พี่มา ไปก่อนจ้ะ
พาฉันกลับบ้านด้วยนะ
เออโชคดีว่ะ
เออ นี่เต็มนะ